สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาอัปเดตข่าวอาร์เซนอลกันนะครับ ประจำวันที่ 4 กรกฎาคมนะฮะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอแสดงความเสียใจกับเดียโก้โจต้าและครอบครัวนะครับ ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนและแฟนบอลลิเวอร์พูลด้วยนะครับ แล้วก็ชีวิตเรามันต้องเดินกันต่อนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ไวๆละกันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ซึ่งข่าวนี้เนี่ยก็ทำให้อาร์เซนอลเองเนี่ยก็ต้องเลื่อนการเปิดตัวซูบิเมนดี้ออกไปเช่นกันนะเพื่อที่จะไว้อาลัยให้กับเดียโก้โจต้านะครับ ก็ยังไม่ได้มีกำหนดการนะว่ามาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับจะกลับมาเปิดตัววันไหนยังไงก็เดี๋ยวมีข่าวแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับสำหรับเรื่องของการซื้อขายของอาร์เซนอลในช่วงนี้นะครับก็มีหลายเรื่องราวอยู่เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองของซัมมี่ม็อกเบลนะฮะว่าทำไมดีลกองหน้าของอาร์เซนอลเนี่ยมันถึงได้ freeze แล้วก็ช้าไม่เดินหน้าสักทีนะครับเรื่องราวของโรดริโก้นะครับที่ในตอนนี้เนี่ยได้รับไฟเขียวจากชาบี้อลองโซแล้วนะฮะว่าถ้ามีทีมติดต่อเข้ามาสามารถย้ายทีมได้เลย หรือว่าจะเป็นประเด็นของ Noni Madueke นะครับที่ทางฝั่งของ David Ornstein เนี่ยได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับดีลนี้ไว้ในรายการ The Athletic Podcast เมื่อวันก่อน ก็สำหรับสถานการณ์ซื้อขายของอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันนะครับและเหมือนเดิมฮะสำหรับใครที่ได้เข้ามาชมนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยละกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น FC eFootball หรือ FC Mobile ราคาถูก ขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานมากกว่า 5 ปี เติมผ่านเว็บได้ง่ายๆด้วยตัวเอง หรือจะทักแชทก็ตอบไวเหมือนกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม สำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวขอไปที่กองหน้าของอาร์เซนอลก่อนเลยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นะครับซามี่ม็อกเบลของ BBC นะครับได้พูดถึงกองหน้าของอาร์เซนอลนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับตามความเข้าใจของ BBC เนี่ยคืออาร์เซนอลเนี่ยตลาดนี้นะครับต้องการเสริมกองหน้า 2 กองหน้าตัวหลัก 2 รายก็คือเบนจามินเชสโกแล้วก็วิกเตอร์โยเคเลสนะครับแล้วในดีลของเชสโกเนี่ยมันก็มีแรงหนุนมากๆนะครับจากคนสำคัญในเอมิเรตสเตเดียมนะครับรวมถึง Mikel Arteta ด้วยเช่นกัน BBC เนี่ยรายงานว่าเอลวิสบาซาโนวิชนะครับเอเย่นต์ของนักเตะเนี่ยได้รับเชิญมาเป็นแขกรับชมในเกมสุดท้ายในบ้านของฤดูกาลระหว่างอาร์เซนอลกับนิวคาสเซิลนะฮะแต่ว่าดีลกับเชสโก้เนี่ยกลับไม่ได้มีความคืบหน้าเลยในตอนนี้นะครับแล้วก็มีแหล่งข่าวระบุว่ายังไม่ได้มีข้อตกลงใดๆกับเบนจามินเชสโก้ในตอนนี้นะครับในช่วงเวลาที่อาร์เซนอลให้ความสนใจในตัวของเชสโก้เนี่ยนะครับเอเย่นของเชสโก้แล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยได้สร้างความสัมพันธ์แน่นแฟ้นไว้กับอดีตผอ.กีฬาอย่างเอดูกาสปาแล้วก็เจสันไอโตนะครับแต่พอทั้งสองคนนี้ไม่ได้อยู่กับทีมแล้วเนี่ยแอนเดรียแบร์ต้านะครับก็เข้ามาเป็นคนที่เจรจาแทนแล้วทีเนี้ยความสัมพันธ์ที่มันเคยมีนะครับก่อนหน้านี้นะครับมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ต่อได้อีกในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมีสัญญาณว่าอาร์เซนอลหันไปสนใจกับเป้าหมายรายอื่นจนทำให้ดีลของเชสโก้เนี่ยมันหยุดชะงักอาจจะเป็นกลยุทธ์การต่อรองของอาร์เซนอลคิดแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่ให้เขายอมรับข้อเสนอที่อาร์เซนอลเนี่ยต้องการอย่างไรก็ตามนะครับอาร์เซนอลเนี่ยได้มีความคืบหน้าในการเจรจากับวิกเตอร์โยเคเลสในช่วงไม่กี่วันมานี้เหมือนกันที่สำคัญก็คือการคว้าตัววิกเตอร์โยเคเลสเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากแอนเดรียแบร์ต้านะครับเดิมทีแล้วเนี่ยโยเคเลสไม่ใช่เป้าหมายหลักของอาร์เซนอลนะแต่พอแอนเดรียแบร์ต้าได้เข้ามาทำงานเนี่ยเขาก็มองว่าวิกเตอร์โยเคเลสเนี่ย น่าจะเป็นนักเตะที่สามารถที่จะสร้าง Impact ให้กับทีมได้ทันที และตัวนักเตะเองเนี่ยก็มีปัญหากับต้นสังกัดเรื่องค่าตัวนะครับ ส่วนตัวนักเตะเองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะย้ายมาอยู่อาร์เซนอลแบบชัดเจนมากๆนะครับ หากว่าจะเซ็นเชสโก้หรือว่าโยเคเลสอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยน่าจะต้องใช้เงินมากกว่า 70 ล้านปอนด์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยทางเลือกที่มันมีราคาที่มันถูกกว่าแบบออลลี่วัตกินจากแอสตันวิลล่านะครับมันก็เลยยังอยู่ในสารระบบของอาร์เซนอลจนถึงทุกวันนี้ ในตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโยเคเลสกับเชสโก้เนี่ยยังเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลอยู่นะ แต่ว่าดีลเนี่ยมันชะงักแล้วชื่อของออลลี่วัตกินเนี่ยก็ถูกพูดถึงขึ้นมาในช่วงนี้ก็ยังเป็นคนที่ตัดไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นก็อันนี้ก็จะเป็นมุมมองจากคุณซัมมี่ม็อกเบลนะว่า อ่ะสิ่งที่มันทำให้การเจรจาเนี่ยมันชะงักมันเกิดจากการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารภายในทีมนะก็คือเอาแอนเดรีย แบต้าเข้ามาทำงานแทนเจสันไอโตแล้วก็เอดูกาสปาทำให้การแบบพูดคุยเนี่ยมันไม่ได้มีทิศทางที่มันบวกมากนักนะครับคือแบต้านี่ก็อาจจะแบบไม่ได้ต้องการที่จะจ่ายราคาแพงให้กับทางฝั่งของเชสโก้มันก็เลยทำให้ดีลเนี่ยมันยังไม่ไปไหนสักทีนะแต่ในมุมมองของผมนะผมจะรู้สึกว่า เหตุแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่างบของอาร์เซนอลเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดซะมากกว่า ในมุมผมเนี่ยคืออาร์เซนอลเนี่ยต้องการที่จะเสริมหลายตัวเลย ผมคิดว่าเป้าของอาร์เซนอลที่อยากจะได้จริงๆนะเคยบอกวันก่อนแล้วว่า เราต้องการที่จะเสริมประมาณอย่างน้อยๆ3ตำแหน่งก็คือกองหน้าตัวเป้านะครับปีกซ้ายปีกขวาตัวแทน Saka แล้วก็ผู้เล่นอันดับประสงค์ในเกมรุกอีกสักคนหนึ่งซึ่งงบของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับผมคิดไว้ว่าอาจจะมีไม่ได้เยอะสำหรับการที่จะเซ็นทุกๆคนนะครับอาจจะได้เต็มที่เนี่ย2คนเพราะงั้นมันก็เลยมีการพูดคุยที่มันจะค่อนข้างมีความแบบยืดเยื้อพอสมควรเหมือนกันเพื่อหาราคาที่มันลงตัวมากที่สุดนะฮะเพราะงั้นเรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะก็ยังคงแบบยังเหมือนเดิมอยู่นะสำหรับข่าวกองหน้าอาร์เซนอลนะยังตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะทุ่มหรือว่าจะรอนะครับเพราะงั้นก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าเราจะได้กองหน้ากันเมื่อไหร่นะครับเรื่องของกองหน้าผ่านไปนะครับก็เดี๋ยวมาดูทางฝั่งของโรดริโก้กันบ้างละกันนะครับจากคุณมาริโอคอเรกาน่านะครับจาก The Athletic นะครับเมื่อวานนี้นะครับเรอัลมาดริดและชาบี้อลองโซนะครับเปิดทางขายโรดริโก้แล้วนะฮะก็คือให้ไฟเขียวแล้วตอนนี้นะครับเรอัลมาดริดแล้วก็ชาบี้อลองโซนะครับตอนนี้เปิดกว้างสำหรับการปล่อยตัวโรดริโก้กองหน้าทีมชาติบราซิลออกจากทีมในซัมเมอร์นี้แล้วนะครับหลังจากที่โรดริโก้เนี่ยไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามเลยนะครับในรายการศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยอนาคตของโรดริโก้ยังไม่มีความชัดเจน แล้วแหล่งข่าวภายในสโมสรของเรอัลมาดริดเนี่ยซึ่งทางฝั่งของคอเรกาน่าเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดเผยชื่อได้นะเพื่อรักษาความสัมพันธ์นะครับเขาได้บอกกับ The Athletic ว่าทั้งสโมสรเรอัลมาดริดและชาบี้อลองโซเนี่ยมีจุดยืนตรงกันว่าถ้าหากว่ามีข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาก็จะไม่ขัดขวางการย้ายทีมของโรดริโก้อย่างไรก็ตามนะฮะ The Athletic เนี่ยเขาได้ติดต่อไปยังสโมสรของเรอัลมาดริดนะครับแล้วทางสโมสรเนี่ยเขาก็บอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีความตั้งใจที่จะขายนักเตะนะและยังคาดหวังว่าจะมีบทบาทสำคัญกับทีมในอนาคตนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่อาร์เซนอลเนี่ยกำลังจับตามองอยู่นะครับซึ่งมันมีสายข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วแหละนะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยต้องการค่าตัวประมาณสัก90 ล้านยูโรหรือว่าประมาณ 77 ล้านปอนด์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมว่า ทุกอย่างมันก็ยังคงขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโรดริโก้แล้วก็เจ้าตัวเองนะฮะว่าอยากจะย้ายทีมหรือเปล่านะฮะในมุมของมาดริดเนี่ยเขาบอกว่านักเตะเนี่ยยังสำคัญอยู่แหละแต่ถ้ามีคนเสนอเข้ามาเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่แตะต้องไม่ได้นะครับทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่โรดริโก้แล้วนะครับกับอาร์เซนอลแล้วถ้าเกิดเขาเปิดทางมาขนาดนี้เนี่ยเราจะเซ็นไหมเราจะเอาไหมเราจะยังไงกับสถานการณ์ของโรดริโก้แล้วมาร์ติเนลลี่ที่ยังอยู่ในทีมเนี่ยนะครับจะทำยังไงนะครับที่ยังปักไว้อยู่ปีกซ้ายเรายังมีอยู่2คนก็คือมาร์ตี้กับทอสซาแล้วเอาโรดริโก้เข้ามาเนี่ยมาร์ตี้จะไปอยู่ตรงไหนจะขายได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของทางฝั่งมาริโอคอเรกาน่านะที่เขา ได้ข่าววงในมาแล้วนะครับว่ามาดริดเนี่ยไฟเขียวแล้วนะฮะในสถานการณ์ตอนนี้นะผนวกกับการที่ David Ornstein นะครับก็ได้ออกมาพูดคุยในพอดแคสต์เกี่ยวกับสถานการณ์ของโรดริโก้ด้วยเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการพูดคุยของเรื่องราวของเชลซีซะมากกว่านะครับแต่ว่ามันก็มีประเด็นพูดถึงอาร์เซนอลเหมือนกันเพราะว่ามันมีเรื่องของมาดูเอเก้เพิ่มขึ้นมาเนาะอันนี้เดี๋ยวผมก็จะเล่ารวมๆกับประเด็นของมาดูเอเก้ด้วยเลยแล้วกันนะครับว่าความเห็นของ David Ornstein เนี่ยเขาบอกไว้ว่ายังไงบ้างนะครับก็ออสตีนเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนี้มันมาจากทางฝั่งของเจมส์แม็กนิโคลัสนะครับที่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้นะก็คือเรื่องของมาดูเอเก้นะครับในฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยออสตินเขาได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับแล้วมันก็มีรายงานจากที่อื่นด้วยเหมือนกันนะครับว่ามาดูเอเก้เนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาร์เซนอลจับตามองอยู่ก่อนหน้านี้ก็จะมีทางฝั่งของแมตต์ลอเนี่ยที่เป็นคนที่รายงานข่าวเรื่องนี้เหมือนกันในไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยก็พยายามที่จะมองหาตัวสำรองของ Saka เนี่ยมาได้สักพักนึงแล้วนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นคู่แข่งที่แบบเอ้ยมาแย่งตำแหน่ง Saka ด้วยก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นคนที่แบบสามารถลงแทนที่ Saka เมื่อเวลาที่ Saka เจ็บหรือว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมนะฮะซึ่งในตอนแรกเนี่ยคือต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยให้ความสนใจกับเอมโบโมก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีตัวเลือกอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าดีลมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เอมโบโมเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซะมากกว่านะครับออสตีนเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขาก็เลยมองหาตัวเลือกอื่นนอกเหนือจากเอมโบโมซึ่งรายชื่อที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ Noni Madueke ออสตีนเนี่ยเขาได้บอกว่าโปรไฟล์ของมาดูเอเก้เนี่ยมันมีหลายอย่างที่มันน่าดึงดูดสำหรับอาร์เซนอลนะครับเพราะว่ามาดูเอเก้เนี่ยสามารถเล่นปีกขวาได้แล้วก็สามารถเล่นปีกซ้ายได้ด้วยและมาดูเอเก้เนี่ยเป็นคนที่นักเตะอาร์เซนอลเนี่ยหลายคนเลยนะรู้จักกันดีแล้วก็เขาเองก็อยู่ในลอนดอนด้วยนะครับไม่ได้ยุ่งยากเรื่องของการปรับตัวเชลซีเนี่ยไม่ได้ปิดการเจรจากับการซื้อขายของมาดูเอเก้นะคือไม่ได้ปิดกั้นว่ามาดูเอเก้เป็นนักเตะที่ไม่สามารถที่จะแตะต้องได้นะครับคือถ้ามันมีข้อเสนอที่ดีเข้ามาเนี่ยเชลซีก็พร้อมที่จะปล่อยเหมือนกันดังนั้นมันก็เลยเป็นดีลที่อาร์เซนอลเนี่ยมันมีการพูดคุยระหว่างอาร์เซนอลกับเชลซีขึ้นมาแล้วนะครับมีการพูดคุยกับทางฝั่งของนักเตะบ้างนะฮะแต่ว่าออสตีนเนี่ยก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเชิงลึกเหมือนกันนะว่าในตอนนี้มันถึงไหนแล้วแต่ยืนยันได้ว่าอาร์เซนอลเนี่ยสนใจมาดูเอเก้มากจริงๆนะครับแต่มันก็ยังไม่ได้มีข้อตกลงแบบเป็นทางการที่มันเกิดขึ้นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมาดูเอเก้เนี่ยเขาก็จะมีบทบาทในการตัดสินใจด้วยเหมือนกันนะครับในกรณีที่อาร์เซนอลเนี่ยเดินหน้าเข้ามาจริงแล้วพูดว่าเฮ้ยมาดูเอเก้ มาอยู่ด้วยกันดีกว่านะครับมันก็อยู่ที่ว่ามาดูเอเก้เนี่ยอยากย้ายมาหรือเปล่าแล้วเชลซีเนี่ยอยากขายไหมนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาร์เซนอลในตอนนี้นะครับกำลังพยายามที่จะแบบเดินดีลหลายๆดีลพร้อมๆกันในตอนนี้เรารู้กันดีว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการผู้เล่นในตำแหน่งเบอร์ 9 ก็คือกองหน้าตัวเป้านะฮะแล้ว Ornstein ก็เสริมว่าพวกเขาเองเนี่ยก็ยังอยากที่จะเสริมฝั่งปีกซ้ายโดยตลอดนะแต่ว่าปัญหาก็คือในตอนนี้นะครับมันมีกาเบรียลมาร์ติเนลลี่อยู่แล้วซึ่งมาร์ติเนลลี่เองเนี่ยก็เป็นนักเตะชั้นเยี่ยมนะฮะถ้าหากมาร์ติเนลลี่ย้ายออกไปเนี่ยคุณอาจจะได้เห็นอาร์เซนอลเนี่ยดึงปีกระดับท็อปเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาร์ติเนลลี่ไม่ย้าย Ornstein คิดว่าอาร์เซนอลไม่น่าจะเสริมตำแหน่งปีกซ้ายแล้วทางฝั่งของ Ornstein เนี่ยเขาได้พูดขึ้นมาเพิ่มเติมนะฮะว่ารายงานเรื่องของโรดริโก้กับแอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยนะครับมันมีข่าวสนใจจริงนะแต่ว่าในมุมมองของ David Ornstein เนี่ยเขาคิดว่าดีล2ดีลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อกาเบรียลมาร์ติเนลลี่เลือกที่จะย้ายทีมเขาไม่คิดว่ามาร์ติเนลลี่ยังอยู่เนี่ยแล้วมันจะมีตัวใหม่เข้ามานะครับซึ่งในกรณีเนี้ยนะครับมันจะเป็นใครไปได้นะครับตัวเลือกที่มันแบบน่าสนใจมากกว่าก็อาจจะเป็นแบบมาดูเอเก้นะครับเพื่อมา backup ตำแหน่งของบูโย Saka ทางฝั่งขวาหรือว่าอาจจะเป็นตัวเลือกทางฝั่งซ้ายได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่ามาร์ติเนลลี่จะยังอยู่ก็ตามนะก็คือในมุมมองของ Ornstein เนี่ยเขาจะสื่อประมาณว่าเฮ้ยถ้ามาร์ติเนลลี่ยังอยู่เนี่ยแล้วคุณไปดึงตัวระดับโรดริโก้เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันหมายความว่าปีกซ้ายเนี่ยมันจะมีทั้ง3คนเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบค่าตัวค่อนข้างสูงนะครับค่าเหนื่อยค่อนข้างสูงกับมาร์ตี้เองเนี่ยตอนนี้ก็รับอยู่ที่ประมาณ 170,000 180,000 ต่อสัปดาห์ซึ่งมันก็สูงอยู่แล้วนะแล้วการที่แบบไปดึงโรดริโก้มาเนี่ยโรดริโก้เนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าย้ายข้ามฟากมาจริงๆเนี่ยค่าเหนื่อยไม่น่าจะต่ำกว่า 250,000 นะครับแล้วการที่มันมีนักเตะที่แบบค่าเหนื่อยสูงระดับเนี้ยในตำแหน่งเดียวกัน2คนเนี่ยคิดว่าในมุมมอง Ornstein เนี่ยก็คงจะไม่น่า work กับเรื่องของการเงินของอาร์เซนอลนะเพราะงั้นนะครับในตอนนี้อาร์เซนอลก็เลยมองหลายตัวเลือกไว้แล้วมาดูเอเก้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่มันดูน่าสนใจในกรณีที่มาร์ติเนลลี่ไม่ได้ย้ายออกไปนะแล้วก็อีกอย่างนึงคืออาร์เซนอลเนี่ยยังมองไปที่นักเตะที่แบบสามารถเล่นได้หลากหลายแบบเอเซ่ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่ง The Athletic เนี่ยมีการรายงานเรื่องนี้มาหลายรอบแล้วนะครับรวมถึงมอร์แกนโรเจอร์สเนี่ยก็ยังมีชื่ออยู่เหมือนกันนะครับซึ่งเจมส์แมกนิโคลัสเนี่ยเขาก็ list ไว้ใน Data Sheet อยู่เหมือนกันนะว่ามอร์แกนโรเจอร์สนะครับเป็นหนึ่งในคนที่อาร์เซนอลให้ความสนใจนะครับซึ่ง เอเซ่เนี่ยก็เป็น list ที่แบบว่าต้องบอกว่าเป็นคนที่แบบอยู่ระดับบนของใน list ที่อาร์เซนอลต้องการผู้เล่นในตำแหน่งแบบนี้แล้วกันนะครับซึ่งสามารถที่จะเล่นตำแหน่งเบอร์ 8 ก็ได้เบอร์ 10 ก็ได้หรือว่าจะขยับไปเป็นปีกซ้ายก็ได้เช่นกันคือต้องบอกว่ามันมีหลายความเป็นไปได้ที่มันสามารถที่จะเกิดขึ้นในตลาดนี้นะส่วนในเรื่องของตัวเลขค่าตัวของมาดูเอเก้เนี่ยทางฝั่งของ Ornstein เนี่ยเขาก็บอกว่ามันยังไม่แน่ชัดนะว่าค่าตัวจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่คิดว่าจากสายข่าวแล้วเนี่ยนะครับคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า45ล้านปอนด์แน่นอนซึ่งในรายงานข่าวของ Ornstein นะจากที่เขาได้รับข้อมูลมาเนี่ยก็มันมีตัวเลขที่มันสูงกว่านี้ด้วยเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่า ง่ายๆเลยก็คือมาดูเอเก้เนี่ยอาร์เซนอลให้ความสนใจจริงแล้วก็ตัวเลขเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่า45ล้านปอนด์นะครับและในตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่มันการันตีแน่นอนนะคือในตลาดเนี่ยมันยังอีกยาวในตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่กำลังทำให้เป้าหมายของอาร์เซนอลเนี่ยมันชัดมากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะตีวงให้มันแคบลงประมาณนี้ทีนี้นะมาดูมุมมองของผมบ้างแล้วกันนะครับว่าผมคิดยังไงนะครับเอาจริงๆแล้วเรื่องราววันนี้คือมันค่อนข้างที่จะต่อเนื่องกันเหมือนกันนะครับเพราะว่างบที่อาร์เซนอลมีเนี่ยมันมีอยู่ก้อนหนึ่งนะมันมีอยู่ก้อนนึงคือเราอ่ะมีเงินนะแต่ว่าจะให้ไปเสริมทุกคนเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วอาร์เซนอลเนี่ยกองหน้าต้องการ1ปีกซ้าย1ปีกขวาต้องการ backup Saka แล้วก็นักเตะที่มันสารพัดประโยชน์อีก1คนนะครับซึ่ง4ตำแหน่งเนี้ยกองหน้าเนี่ยต้องมานะครับส่วนปีกซ้ายเนี่ยถ้าดูจากทิศทางข่าวแล้วเนี่ย การที่แบบมันมีมาร์ติเนลลี่อยู่มันกลายเป็นว่ามันทำให้ยากในการที่อาร์เซนอลจะดึงปีกซ้ายระดับท็อปเพราะงั้นเนี่ยมันก็ต้องดูกันสถานการณ์ตามหน้างานว่าถึงตอนนั้นเนี่ยดีลมันเกิดขึ้นยังไงได้บ้างมาร์ตี้จะย้ายไหมมาดริดจะลดราคาลงให้หรือเปล่านะครับซึ่งเป็นสิ่งที่แอนเดรียแบต้าแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยต้องตัดสินใจทีเนี้ยพอปีกซ้ายมันเริ่มยากปุ๊บเนี่ยมันก็มีดีลในเรื่องของเอเซ่ซึ่งเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งสามารถที่เล่นในทางมิดฟิลด์แล้วปีกซ้ายเพราะงั้นตำแหน่งของเอเซ่เนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะกับงบอาร์เซนอลนะครับคือถ้าเรามีงบที่จะเสริมได้แค่2คนเนี่ยผมคิดว่ากองหน้าตัวเป้า1นะครับตำแหน่งแบบเอเซ่1คนเนี่ยอันเนี้ยคือดีเพราะว่าเอเซ่เนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีใจส่วนในรายของมาดูเอเก้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแฟนบอลบางคนอาจจะไม่ได้ชอบมาดูเอเก้นะแต่ว่าตำแหน่งของตัวสำรอง Saka ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ต้องมีจริงๆเว้ยนะครับเพราะถ้าเกิดว่าดูจากขุมกำลังอาร์เซนอลเนี่ยปีกซ้ายอ่ะมันมี2คนอยู่แล้วเอาเป็นว่าเราเอากองหน้ามาก่อนอ่ะ1ตำแหน่งนะครับตัวอเนกประสงค์1คนแบบเอเซ่เข้ามาเนี่ยเสริม squad depth ผมว่าเรายังให้โอกาสมาร์ตี้แล้วก็ทอสซาต่อไปได้นะเพราะเรื่องการเงินนะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลมันติดเรื่องนี้จริงๆนะครับมันไม่มีทางที่จะแบบเซ็นปีกระดับท็อปเข้ามาแล้วมันมาทับกัน3คนน่ะในมุมมองของผมนะหรือว่าอาร์เซนอลอาจจะมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวจับมาร์ตี้ไปยืนทางฝั่งขวาเอาแล้วกันหรือว่าทอสซาจริงๆมันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไปแล้วก็การตัดสินใจของสโมสรนะซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากสถานการณ์ของอาร์เซนอลเนี่ยผมจะรู้สึกว่า โรดริโก้ต่อให้มาดริดไฟเขียวมันก็ยังยากอยู่ดีเว้ยกองหน้าเราเอาแน่แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเป็นใครนะปีกซ้ายเนี่ยผมว่ายากเพราะว่าแพงนะครับส่วนในดีของเอเซ่เนี่ยผมว่ามันมีความเป็นไปได้นะเพราะว่ามันเป็นนักเตะอเนกประสงค์มันเข้ากับสเปคที่อาร์เซนอลมันต้องการแล้วไอ้พวกแบบปีกซ้ายที่เราต้องการตัวที่มันอัปเกรดเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของแอนเดรียแบต้านะครับที่ต้องจัดสรรว่าจะให้โอกาสมาร์ตี้ต่อไปไหมจะหาตลาดขาออกได้หรือเปล่านะอันนี้มันเป็นการวัดฝีมือของแอนเดรียแบต้าเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าคุณหาทางออกให้กับปัญหานี้ได้อะคุณก็ได้เครดิตนึกออกไหมในตลาดที่มันแบบเฮ้ยอาร์เซนอลต้องการเสริม squad อะนะครับคือเราต้องการแบบเราพูดกันมาตลอดว่าเราต้องการปีกซ้ายที่ดีกว่ามาร์ติเนลลี่ทีเนี้ยจะทำยังไง จะหาทีมให้ลงให้มาร์ติเนลลี่ได้ไหมอันนี้มันเป็นจุดที่มันพิสูจน์ฝีมือแบต้าเหมือนกันนะครับว่าเขาจะสามารถหาทางจัดการให้มันลงตัวได้หรือเปล่านะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องบอกว่า อ่ะมันเริ่มเข้มข้นขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มชัดขึ้นมาแล้วว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ยเราต้องการใครนะครับมีใครที่แบบมันยังเป็นปัญหาอยู่ปัญหาในทีมที่แบบขาเข้าขาออกมันเป็นยังไงงบเรามีเท่าไหร่เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปอ่ะมันน่าจะมีข้อมูลไหลออกมาเรื่อยๆแน่นอนนะเพราะมันเป็นเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับแล้วก็ Mikel Arteta เนี่ยต้องการที่ได้นักเตะใหม่ก่อนที่จะไป pre-season นะเพราะงั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสถานการณ์ของอาร์เซนอลจะเป็นยังไงกันต่อไปนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วนะในรายชื่อที่พูดมาเนี่ย ผมต้องบอกว่าทุกชื่อนะผมโอเคหมดนะครับถ้าเกิดว่าเอาตัวท็อป2ตัวได้ก็คือผ่านถ้าเกิดว่าตัวท็อปแบบโรดริโก้เอาไม่ได้กองหน้าต้องมีนักเตะแบบตัวสำรอง Saka ต้องมีตำแหน่งอเนกประสงค์ต้องมีอะไรประมาณนี้แล้วกันในมุมมองผมนะอย่างเชสโก้มาตัวนึงหรือโยเคเลสมาตัวนึงแล้วก็เอเซ่ ผมโอเคนะครับอันนี้คือ happy นะครับจริงๆนะถ้าดูจากงบเนี่ยผมว่า2ตัวผมก็ happy แล้วนะเพราะว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลเนี่ยมันก็ยังพอแต่ว่ามันขาดในบางจุดแค่นั้นเองถ้ามันอัปเกรดตัวที่มันดีกว่านี้ไม่ได้จริงๆอ่ะก็เอางบอ่ะไปเติมในส่วนที่มันขาดเว้ย เอาไปเติมในส่วนนั้นนะครับแล้วมันจะโอเคมากๆสำหรับขุมกำลังอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะครับอ่ะก็อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของทางฝั่งของนักข่าว tier หนึ่งหลายๆคนนะครับที่ออกมาในวันนี้นะครับแล้วก็มีมุมมองส่วนตัวของผมด้วยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีความ bias ส่วนตัวของผมนะว่าผมอยากจะให้มันเป็นแบบไหนนะครับยังไงฟังกันแล้วมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมนะแล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจช่องผมด้วยละกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น FC eFootball หรือ FC Mobile ราคาถูกขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานมากกว่า 5 ปีเติมผ่านเว็บได้ง่ายๆด้วยตัวเองหรือจะทักแชทก็ตอบไวเหมือนกันลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม